ผู้สนับสนุนคลิปนี้นะครับผมสนับสนุนโดยคุณแลมซีคุงนะครับผม channel นี้นะครับผมก็จะทำเกี่ยวกับเกม Minecraft นะครับผมเป็นเกม Minecraft สอนต่างๆ เพิ่งเริ่มทำนะครับผมแล้วก็เป็น Minecraft สอนสร้างต่างๆนะครับผม ก็อย่าลืมมากด Subscribe และกดรูปกระดิ่งให้เขาด้วยนะครับผมอ่าและคลิปนี้นะครับผมสนับสนุนโดยคุณ Devil Hunter C นะครับผมซึ่งคุณ Devil Hunter C เป็นสปอนเซอร์ด้าน ปก Channel นะครับผมก็จะมีทำเกี่ยวกับเกม Minecraft เป็น Minecraft Speed Art นะครับผมทำปกคลิปนะครับผมราคาเป็นกันเองไม่แพงมากนะผมก็อย่าลืมไปกด Subscribe และกดกระดิ่งให้เขาด้วยนะครับผม โอเค ใครที่สนใจการโปรโมท Channel โปรโมทเซิร์ฟเวอร์หรือติดต่อสปอนเซอร์สามารถติดต่อได้ทางใต้คลิปทาง Facebook ใต้ล่างคลิปเลยครับผม โอเคนะผมก็ต้องขอสวัสดีนะฮะท่านผู้ชมทุกท่านเลยวันนี้อยู่กับผมแตมเมอร์นะครับวันนี้นะครับผมมาอยู่ในโลกของเกม Minecraft กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เราอยู่ในโลกของกัมเวิลด์นะครับผมกัมเวิลด์คืออะไรครับก็คือโลกกลับหัวแล้วมั้งนะเรามาอ่านกันเลย สร้างโดย Victory Gameplay นะครับผมแมปนี้ YouTube Victory Gameplay กัมเวิลด์ Twitter เอ่อ Colorado Victor นะผม Colorado Victor แบบนี้นะผมกัมเวิลด์เขาให้ลงไปทางนี้นะผมเกิดมาก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับผมเรามาดูพร้อมๆกันดีกว่านะครับว่ากัมเวิลด์เป็นยังไงนะฮะ <laughs> โอเคก็ลงไปนะฮะ ตัวชุบ <coughs> What the เอ้ย สุดยอดนะครับนี่ก็คือกัมเวิลด์นะฮะ เอ้ยนี่ครับผมก็ทุกอย่างนะฮะจะกลับหัวกลับหางกันหมดเลยนะฮะ เรามายืนดูกันดีกว่าว่ามันจะน่าพิศวงไปไหนฮะอ่ะดูแลตาลายหน่อยนะฮะดูนี่ฮะ เห็นไหม มันเหมือนเป็นโลกกลับหัวนะครับผมเราจะบินไปดูกันดีกว่านะฮะนี่ครับนี่ก็จะเป็นหมู่บ้านวิลเลจเจอร์นะฮะ อันนี้ใช่น้ำจริงปะ เฮ้ยใช่น้ำจริงด้วยนะครับผม เฮ้ยเขาทำได้ไงวะเนี่ย นะฮะอืมน่าจะเป็นการผสมผสาน map นะครับผมเข้าไปดูที่บ้านของ N เอ บี ซี Villager <laughs> เข้าไงวะ นี่นะผมก็จะเป็นบันไดขึ้นไปชั้นบนนะผมนี่ชั้นบนของเขา <laughs> เอ้า ตกเลยนะชั้นบนของเขาอือหือ นี่นะผมพวกสัตว์ต่างๆก็จะอยู่นะฮะอันนี้อ๋อชื่อกรรม ตายเลย <laughs> ตายกันเลยทีเดียวนะฮะอือหือสุดยอดนะครับผม บ้านหลังนี้นะเดี๋ยวเราจะไปอ่าวิลเลจเจอร์ก็กลับหัวกลับหางนะฮะ ไปเดี๋ยวเราจะไปหาอันนี้ หาหมู่บ้านไม่ใช่หาบ้านหลังอันนี้ดิ หาบ้าน อะไรวะพี่มันมีของนะเออหลังนี้นะครับผม นี่มารีวิวบ้านวิลเลจเจอร์หรือมารีวิว เอ้ย มารีวิวแมปกัมเวิลด์หรือบ้านวิลเลจเจอร์วะเนี่ย อันนั้นมันก็เหมือนกันนะฮะ เอากระโดดไม่ไป เฮ้ย what the heck what the heck นี่เข้าไปแล้ว ก็ไม่มีอะไรฮะ ก็ไม่มีอะไร คือตอนนี้ผมใช้ texture pack กูแพ็กอยู่นะฮะ เอ้ย เออ เสียว เสียวจังเลยนะฮะ อืม อืม ทุบออกเลยนะฮะ เราจะเข้าไปกันนะฮะ ไหนว่าที่มันมีของอ่ะ ไหนบ้านหลังไหนที่มันมีของนะ งง ผมนี่งงไปหมดเลย ตาลายด้วย อ๋อ สงสัยเขาเอาของออกนะผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมนะฮะ กับโลกไอ้นี่นะผมโลกกัมเวิลด์นะครับผม ซึ่งแบบนี้ผมก็ได้เอามาจากโฟกอาร์เอ็มเพื่อนของผมเองนะครับผม อืม สวยมากเลยนะฮะ น่าจะมาเล่นสร้างบ้าน <laughs> เอามาเล่นสร้างบ้านเนี่ยนะ โอเคนะผมก็ไม่เป็นไรนะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ละกันนะครับผม หากใครชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์และกดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ